ก็กลับมานอนอยู่บนเตียงเตียงเดิมที่บ้านของผมแล้วนะครับ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันที่ได้พักผ่อนเต็มๆหลังจากถ่ายละครเหนื่อยมา หลายวันนะครับ แล้วก็อัดเพลงละครด้วย ตื่นก็สายๆเลยวันนี้แล้วก็ ประชุมกันนะครับ แล้วก็ ออกไปทานข้าวนะครับ ก็หลังจากที่วันก่อนได้คุยกับหลายๆคนใน Twitter นะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่จะมี Dome Online แอปพลิเคชันบน บี บี นะครับ หลายๆคนก็ให้การตอบรับมาแบบดีมากๆเลยนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ สิ่งที่ตั้งใจทำทำให้ทุกๆคนรู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขกับตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็นอกจาก บี บี แล้วเนี่ย สำหรับผู้ใช้ Android นะครับ ก็ อยากจะบอกว่าให้อดใจรอนิดนึงนะครับ คิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้อย่างสูงที่จะมี แอปพลิเคชัน Dome Online บน Android ด้วยนะครับ ก็ สำหรับเวอร์ชันที่จะเปิดก็อย่างที่พูดไปครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อัปเดตจากคราวที่แล้วนะครับ แก้บั๊ก เปลี่ยน Engine ต่างๆ แล้วก็ ยังรวมถึงเรื่องของเกมฟังก์ชันต่างๆ ที่จะเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของของผมแล้วก็ทีมงาน แล้วก็บริษัท Iconic นะครับ ที่ได้ทำสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ ก็หวังว่า คงถูกใจไม่มากก็น้อย ยังไงก็ใครที่โหลดเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ อยู่แล้วก็ รออัปเดตได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือใครที่ใช้ บี บี อยู่ก็เตรียมตัวครับ ที่เรา plan กันไว้น่าจะเปิดตัวในช่วงวาเลนไทน์พอดีครับ ยังไงรอติดตามข่าวได้จากทาง Dome Pakorn Lam ออนไลน์ channel นี้แล้วกันครับ คืนนี้ก็ผมว่า ผมก็อยากจะขอตัวไปนอนต่อแล้วครับ เพราะว่าเวลานอนช่วงนี้น้อยเหลือเกิน หวังว่ายังไง พรุ่งนี้เช้าตื่นมาเราคงได้เจอกันผ่าน หน้ากล้องตรงนี้อีกนะครับ ขอให้ทุกคนฝันดีนะครับ แล้วก็ ตื่นมาพรุ่งนี้มีแรงทำงานต่อไป Good night ครับ